สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาทักษะอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 การแปรรูปอาหารนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ยังคงเป็น หัวข้อเดิมนะคะ หลักการออกแบบบรรจุภัณฑ์ สำหรับวันนี้เรามาดูในตัวอย่างของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะ ว่าหน้าตาของบรรจุภัณฑ์ที่เขาออกแบบมาแล้ว จะมีลักษณะหน้าตาสีสันสดใสยังไงนะคะ
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเมื่อเราพูดถึงเรื่อง Product นะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่า Packaging
เราไปชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ
หรือ บรรจุภัณฑ์นะครับ บรรจุภัณฑ์เนี่ยมันทำหน้าที่หลาย ๆ อย่างในตัวของมันเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านฟังก์ชัน ด้านการดึงดูด ให้ผู้บริโภคหันมามองตัวสินค้านะครับ เป็นการทำโปรโมชั่นไปในตัว เพราะว่าข้างๆหีบห่อบรรจุภัณฑ์มันก็จะมีพื้นที่สำหรับให้แสดงภาพแสดงตัวหนังสือข้อมูลต่างๆ ที่อยู่ในนั้นนะครับ คราวนี้ ตัว packaging เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวผลิตภัณฑ์เลยนะครับ หน้าที่หลักๆ อย่างแรกของมันก็คือ มันทำหน้าที่ปกป้องตัวสินค้านะครับ เมื่อเราทำการขนส่งสินค้าไปยังที่ต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเมื่อสินค้าถูกจัดเก็บไม่ว่าจะในโกดังหรือบน shelf ตัว packaging เหล่านี้ก็ทำการปกป้องตัวสินค้านะครับให้ได้รับความปลอดภัย ตัวสินค้าที่อยู่ด้านในไม่บุบสลายไม่แตกนะครับ หน้าที่ที่สำคัญซึ่งเป็นหน้าที่รองลงมาแต่ก็มีความสำคัญก็คือว่ามันช่วยในการส่งเสริมการขายได้ packaging จะถูกออกแบบมานะครับให้สื่อสารลักษณะการใช้งาน อย่างเช่นนักศึกษาจะเห็นว่า ในภาพเนี่ย มันมี ยาเขาเรียกว่าอะไรอะผงซักฟอกอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับเขาก็ทำออกมาเป็นรูปเลยบรรจุไว้ใน packaging เป็นทรงของ เครื่องซักผ้า นั่นก็แปลว่าเฮ้ยคุณควรจะต้องซื้อนี่ไปแล้วซักเครื่องนะไม่ใช่เอาไปซักมืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่ง ถุงกระดาษที่ใส่ผลไม้และผักนะครับแต่ว่าเป็นรูปกระเพาะซึ่งมันกำลังจะสื่อสารว่า เฮ้ยคุณควรจะต้องกินผักผลไม้นะมันดีต่อสุขภาพของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งขวดวอดก้าที่เป็นลักษณะใสข้างบนมีป้ายฉลาก แล้วก็บอกรุ่นหรือประเภทของเหล้าวอดก้าที่อยู่ข้างในที่แตกต่างกัน นอกจากนั้นนะครับตัวผลิตภัณฑ์ยังมีสีที่หลากหลายทำให้ผู้บริโภคสามารถแยกแยะได้ว่า ตอนนี้สิ่งที่กำลังจะดื่มเข้าไป มันเป็น เครื่องดื่มแบบไหนอะไรกันแน่ และจะส่งผลอย่างไรต่อร่างกาย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความสร้างสรรค์ของ ผู้ประกอบการแต่ละเจ้าไปนะครับ หรือไม่ จะเป็นตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์ที่เห็นเป็นอุปกรณ์ทำครัวนะครับ เราจะเห็นเลยว่าอุปกรณ์ทำครัวบางอย่างถ้าคุณไม่ทำครัวเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ดังนั้นในตัว แพคเกจจิ้งของไอ้เจ้าสิ่งนี้มันก็บอกเลยว่า อันที่ 1 เอาไว้ใช้ทำอะไร อันที่ 2 ไว้ใช้ทำอะไร อันที่ 3 ไว้ใช้ปอกอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ มันก็ช่วยให้ความรู้กับผู้บริโภคไปด้วยหรือผู้ที่ซื้อไปด้วยนะครับ แพคเกจจิ้งบางอย่างเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าโดยที่เรา มันเป็นกลยุทธ์บางอย่างที่มันน่าสนใจมากๆนะครับ อย่างเช่นมันมีกล้วย ในออสเตรเลียนะครับจะมีกล้วยบางกลุ่มที่มันมี ถูกเอาสีแดงไปป้ายไว้ตรงหัวนะครับ ดังนั้น คนที่เห็นกล้วยที่มีสีแดงตรงนี้ป้ายอยู่ก็จะเข้าใจเลยว่าอันเนี้ยมันหมายถึงอะไรนะครับ มันเป็นการให้ นัยยะหรือลักษณะที่แตกต่างกันออกไป นอกจากนั้นจะมีการทำแพ็กเกจที่สื่อสารว่าเฮ้ยกล้วยที่ว่านี้นะมันเป็นกล้วยออร์แกนิกนะมันมีการสร้างสัญลักษณ์และบอกให้กับผู้บริโภคนะครับแต่คุณต้องอยู่ในสังคมออสซี่ก่อนคุณถึงจะเข้าใจว่าอ๋อไอ้แบบนี้มันคือกล้วยออร์แกนิกนะครับหรือแม้กระทั่งเรานึกถึงนะครับไอ้กล้วยที่ เอามาบรรจุใส่ถุงพลาสติกแล้วไปวางไว้ใน 7-Eleven ถ้าเรานึกดูดีๆถ้าเกิดเราไปซื้อกล้วย จากชาวสวนหรือตามข้างทางนะครับจากร้านผลไม้เนี่ย กล้วยลูกหนึ่งมันมีมูลค่าไม่ถึง10บาทหรือ12บาทแน่ๆนะครับแต่มันก็มีนักธุรกิจหรือผู้ประกอบการนะครับที่คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดขายกล้วยเป็นหวี แบบนี้คนกินไม่ได้อยากจะกินทั้งหมดเพราะมันต้องเน่าไปก่อนนะครับ คราวนี้แยกออกมาขายเป็นลูกดีกว่าแต่จะทำอย่างไรให้มันสามารถเก็บไว้ได้นานนะครับเอามาแพ็คใส่ถุงซีลหน่อยให้อากาศเข้าได้น้อยลงนะครับยืดอายุการเก็บนะครับแล้วก็พกพาได้สะดวกอย่างเงี้ยแทนที่จะขายลูกละ3บาทมันกลายเป็นลูกละ9บาท12บาทอะไรเงี้ยเป็นต้นมันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับตัวสินค้าขึ้นมาทันทีเลยนะครับนอกจากนั้นยังทำให้พกพาได้สะดวกอีกด้วยนะครับแต่ว่า มันจะมี แพคเกจจิ้งบางอย่างที่เราเห็นว่าโอ้โหไอ้นี่มันดูแล้วแทนที่มันจะแพงขึ้นมันน่าจะดูถูกลงนะหรือมันดูไม่ค่อยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเลยนะครับอย่างเช่นกล้วยที่วางอยู่ในถาดโฟมที่เห็นมันก็จะดูแบบเฮ้ย ไอ้กล้วยนี้ถ้าเทียบกับกล้วยที่ใส่ถุงพลาสติก แล้วพิมพ์ฉลากดีๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันราคามันดูเหมือนกับจะเทียบกันไม่ได้เลยนะครับอย่างกล้วยในภาพนะครับอยู่ในถาดโฟม ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะ 16p ผมเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นหน่วยของอินโดนีเซียนะฮะ นอกจากนั้นนะครับตัวแพคเกจจิ้งยังสามารถใช้สื่อสารในเชิงสัญลักษณ์ได้อีกด้วยนะครับจะเห็นว่า ไอ้แพคเกจจิ้งรูปกล้วยอันสุดท้ายที่มีรูปลิงอยู่เนี่ย อันนี้จริงๆ เอ๊ะข้างในเขาเป็นกล้วยด้วยหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่ใช่อันนี้เป็นถุงยางอนามัยยี่ห้อหนึ่งนะครับซึ่งต้องการออกแบบแพคเกจจิ้งให้เป็นรูปกล้วยเพื่อสื่อสารว่าเฮ้ยสิ่งที่อยู่ข้างในนี้เป็นอุปกรณ์ที่ปกป้องกล้วยของคุณได้อะไรแบบคล้ายๆแบบนี้นะครับมันเป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ด้วยก็ได้ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับความ เรียกว่าอะไรฮะครีเอทีฟนะหรือความคิดสร้างสรรค์ของผู้ออกแบบแพคเกจจิ้งว่าทำยังไงให้สื่อสารกับลูกค้าได้นะครับแล้วก็เป็นที่สะดุดตาแล้วก็ลูกค้าอยากจะเลือกสินค้านั้นมาใช้นะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งแล้ว
ค่ะก็สำหรับตัวอย่างวันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างบรรจุภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในลักษณะรูปแบบต่างๆที่เราสามารถออกแบบกันได้นะคะก็สำหรับการออกแบบบรรจุภัณฑ์ก็จะจบกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ